สวัสดีครับวันนี้โก้มอเตอร์นะครับมีรถใหม่เข้ามานะครับประมาณ4คันนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับหรือว่าลูกค้าทุกท่าน เห็นว่ารถของเราที่เข้ามาแต่ละคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่าสภาพนี้ที่เข้ามาคือสภาพที่ ผมซื้อมากับลูกค้าเลยนะครับ ผมซื้อมากับลูกค้าที่ว่ายังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้อะไรนะครับ แล้วอีกอย่างที่ผมจะนำเสนอคือว่าผมซื้อแต่ละคันมาเนี่ยมีแต่ รถสภาพที่ใช้ลูกค้าก็ใช้งานอยู่ใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ว่าจอดทิ้งไม่ใช่ว่าชนกันมาหรือว่าพังมานะครับมาดูแต่ละคันเลยนะครับอันนี้คือคันมาคันนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น CBR 650F นะครับโอ้โหนี้เป็นตัวยอดฮิตนะครับนี่ผมซื้อมาแบบนี้เลยนะครับ ผมซื้อมานี่สภาพนี้เลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมมาทำ มาเช็คเครื่องเช็คระบบไฟแล้วก็เดี๋ยวเปิดการขายกันนะครับเนี่ยถ้าใครชอบก็ทักเข้ามาเลยนะครับคันนี้ เป็น CBR 650 นะครับคันนี้ สีดำวิ่งกี่โลไม่รู้ผมยังไม่ได้เช็คเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเช็ค แล้วก็จะเปิดการขายว่าขายราคาเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะครับต่อไปครับ ต่อไปคันนี้เป็น CB 650 ครับ นี่ตัวเป็นโฉมไฟ LED นะครับปี 2017 นะครับ รู้สึกว่าคันนี้ได้มาไม่น้อยมาก โอ้คันนี้ไม่ 5,000 โลนะครับคันนี้ ไม่ 5,000 โลนี่รถเพิ่งมานะครับรถเพิ่งเข้าเมื่อคืนนะครับ นี่ครับผมซื้อมาคือสภาพอย่างนี้นะครับอันนี้ สภาพแบบนี้เลยเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมมาล้างแล้วก็ เปิดการขายได้เลยครับสภาพนี้แจ๋วมากครับมาพร้อมท่อไทเทเนียมนะครับอันนี้ท่อติดรถมานะครับท่อ JP นะครับ อันนี้ยางหลังก็เป็น Rosso 2นะครับคันนี้ ขอย้ำนะครับว่าผมซื้อมาแบบนี้นะครับผมซื้อมาสภาพนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ถ้าล้างออกหรือว่า ตกแต่งเช็คออกนิดหน่อยรับรองสวยสภาพนางฟ้าทุกคันต่อไปครับ ต่อไปเป็น CB 500X นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาสภาพแบบนี้เลยนะครับซื้อมาสภาพแบบนี้เลย ไม่ใช่ว่าเอารถล้มมาทำมาซ่อมอะไรไม่มีนะครับผม ขายมานับพันคันแล้วผมไม่เคยทำแบบนั้นนะครับ ผมไม่เคยทำนะครับ ผมซื้อแต่รถสภาพดีมาขายอยู่แล้วครับ รู้สึกว่าคันนี้ยางมันไม่ดีนะครับยางคันนี้ผมกำลังทำการเปลี่ยนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราให้เห็นกันจะๆเลยครับว่ารถแต่ละคันของเราเป็นยังไงที่ซื้อมาอันนี้คือยางของคัน CB 500นะครับนี่ยางมันเสียครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวตอนนี้อยู่ขั้นตอนการเช็ค การเช็คแต่ของแต่ละคันต่อไปมา Versys นะครับ Versys นี่ครับ Versys เราก็ซื้อมาสภาพนี้เลย แต่ว่านี่มีปิ๊บนะครับปิ๊บไม่รู้อยู่ไหนอยู่สงสัยเขาไปล้างหลังบ้านนะครับ ปิ๊บนี่มี3ใบนะครับ ปิ๊บมี3ใบ สีเขียวเดิมๆปี15นะครับ แต่คันนี้ยางไม่สวยนะครับคันนี้มายางไม่สวยเดี๋ยวผมจะ ทำจัดการเปลี่ยนยางหน้าหลังใหม่หมดนะครับ ครับ อ๋อนี่ครับปิ๊บมันอยู่นี่ครับ อันนี้ เนี่ย Versys นะครับปิ๊บอยู่นี่ครับ3ใบ ตอนนี้เขาทำการล้างอยู่นะครับ ทำการล้างการเช็ค ให้เรียบร้อยครับเช็คสภาพให้เรียบร้อย ครับ รถของเราแต่ละคันเราหลังจากเราเช็คแล้ว ทำความสะอาดเช็คระบบไฟ เช็คระบบเครื่องยนต์เราก็มีห้อง dyno นะครับนี่ห้อง dyno นะครับ ห้อง dyno เอาไว้สำหรับเช็คสภาพเครื่องนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับเช็คเครื่องนะครับสำหรับเช็คเครื่อง เช็คเครื่องเป็นยังไงเช็คเครื่องคือหมายความว่าผมเอารถทุกคันนะครับที่ผมซื้อมาเข้าไปจอดด้านในแล้วก็ทำการ run นะครับ ทำการ run แบบว่าพูดง่ายๆวิ่งจนมิดไมล์อะครับ วิ่ง200 กว่าครับเราสามารถวิ่งได้บนเครื่อง dyno ครับ dyno ก็เป็นเรา dyno มาตรฐานนะครับเป็น dyno jet นะครับ เครื่องหนึ่งเกือบล้านนะครับแต่ว่าผมซื้อมาเพื่อมา test รถขายให้สำหรับลูกค้าทุกคนครับ โอเคนะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่ามาซื้อรถที่ผมแต่ละคันสภาพผมถ่ายให้ดูเลยก่อนตอนที่ผมซื้อมา ว่าเป็นยังไง ว่าสภาพแบบไหน รับรองว่าทุกคันไม่มีชนมาครับผมแล้วผมคัดแต่รถสภาพดีๆมาขายให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยว 3-4 คันนี้เดี๋ยว เช็คเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรูปทีละคันแล้วก็ลงราคาให้ลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าผมจะเอารถอะไรเข้ามาในสต็อกอีกครับขอบคุณครับ
I'm on the move, trying to get my pay. I might just move on 'em, watch and pray. Yeah, I'm on the way, I'm on my way.